เชียร์ ฑิฆัมพร โพสต์ข้อความหลังแม่แตงโมให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ลั่นไม่เสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว กลายเป็นแฮชแท็กร้อนแรงเอามากๆสำหรับแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อม หลังคุณแม่ของนางเอกสาวแตงโมนิดา ได้พูดคุยในรายการโหนกระแส เกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโม ซึ่งบางช่วงบางตอน คุณแม่ได้ตอบถึงกรณียกโทษให้ไฮโซปอและโรเบิร์ตที่มากราบขอขมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเห็นถึงความจริงใจ และมีประเด็นเกี่ยวกับเงินเยียวยา สามสิบ ล้านบาท จนกลายเป็นประเด็นร้อนถูกพูดถึงทั่วทุกวงการ ขณะที่ทางฝั่งของหนึ่งในเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาอย่างเชียร์ ฑิฆัมพร ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์อินสตาแกรมข้อความว่า ไม่เสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว เป็นคติที่เชียร์ยึดใช้มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะที่ทุกสิ่งที่ทำก็จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เสมอ ผลจะเป็นยังไงให้ทุกอย่างได้ตอบในตัวมันเอง และยิ่งไม่มีอะไรต้องเสียดาย ถ้าได้ตั้งใจทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก นั่นคงสำคัญที่สุดแล้ว เชื่อว่าเขาคงรับรู้ โฟกัสตรงที่ทำให้แล้ว ใช้ชีวิตกันต่อพวกเรา ท่ามกลางคนดังและชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม